พระเตมี ผู้บำเพ็ญเนกขัมมบารมี เมื่อครั้งพระพุทธเจ้ายังเป็นพระโพธิสัตว์เสวยพระชาติเป็นพระเตมียกุมาร มีพระราชบิดาคือ พระเจ้ากาสิกราช และพระมารดาคือ พระนางจันทเทวี แห่งเมืองพาราณสี ขณะพระราชบิดาทรงพิพากษาความผิดของโจร ด้วยพระสุรเสียงอันดุดัน พระเตมียกุมารก็ทรงระลึกชาติได้ พระเตมียกุมารทรงระลึกชาติได้ว่า ชาติหนึ่งในอดีต พระองค์ทรงเคยเกิดเป็นกษัตริย์ ครองเมืองนี้อยู่ 20 ปี ตัดสินประหารชีวิตของผู้คนจำนวนมาก ส่งผลให้ไปเกิดในนรกนานถึง 84,000 ปี จากนั้นจึงลงมาเกิดเป็นมนุษย์ในราชตระกูลเดิมอีกครั้ง พระราชกุมารทรงคิดได้ว่า หากเป็นฆราวาสต่อไป ก็จะต้องทำบาปอย่างเก่าอีก เพราะตำแหน่งหน้าที่บังคับให้ทำ พระราชกุมารทรงเดือดร้อนพระทัยและเริ่มใคร่ครวญหาทางพ้นไปจากตำแหน่งกษัตริย์นับแต่เวลานั้น เทพธิดาองค์หนึ่ง ซึ่งเคยเป็นพระมารดาของพระกุมารแต่อดีตชาติ เมื่อทราบความคิดของพระกุมาร จึงเข้าไปกระซิบบอกอุบายที่จะช่วยให้พ้นจากตำแหน่งกษัตริย์ นั่นคือ ให้ทำเป็นเด็กพิการง่อยเปลี้ยหูหนวกและเป็นใบ้ พระเตมียกุมารจึงทรงทำตามที่เทพธิดาบอกนับแต่นั้น เมื่อพระเจ้ากาสิกราชทรงทราบว่าพระโอรสมีอาการผิดปกติไปก็ไม่สบายพระทัย จึงหาวิธีรักษาพระอาการด้วยวิธีต่างๆ พระเจ้ากาสิกราชรับสั่งให้ทดลองให้นมผิดเวลา พระเตมียกุมารก็ไม่ทรงร้องขอเสวย นอกจากนั้น พระองค์ยังไม่ทรงแสดงอาการว่ากลัวไฟ สัตว์อสรพิษ บรรดาโหรหลวงจึงทำนายว่า พระกุมารเป็นตัวเสนียดจันไร เลี้ยงไว้ก็จะเกิดอาเพศ ดังนั้นเพื่อความสงบสุขของบ้านเมือง มีทางออกทางเดียวคือ ฝังทั้งเป็น พระเจ้ากาสิกราชจึงตัดสินพระทัยให้ฝังทั้งเป็น พระนางจันทเทวีทรงขอร้องพระเจ้ากาสิกราช ให้พระโอรสเสวยราช ถ้าไม่ทรงอนุญาตตลอดชีวิตก็ขอแค่7 ปี ถ้าไม่ได้ก็ขอแค่เพียง7 วัน ท้าวกาสิกราชพระราชทานพระราชานุญาต และทรงอภิเษกพระโอรสเป็นกษัตริย์ ตลอดเวลาที่ผ่านมานั้น พระกุมารอดกลั้นพระทัยไม่ให้สงสารพระมารดา เมื่อครบกำหนด นายสุนทรสารถีขึ้นมาอัญเชิญพระกุมารไปประทับรถม้า เพื่อจะนำไปฝังนอกเมือง พระมารดาทรงร้องไห้คร่ำครวญน้ำตาแทบเป็นสายเลือด หลังจากรถม้าออกพ้นประตูเมืองแล้ว พระกุมารก็ดีพระทัย เพราะว่าความปรารถนาสำเร็จแล้ว ขณะที่นายสุนทรสารถีกำลังขุดหลุมอยู่นั้น พระองค์ก็ลุกขึ้นประทับ ทรงทดลองกำลังแขนด้วยการยกรถม้าขึ้นเหวี่ยงเหนือพระเศียร พระองค์ตรัสกับนายสุนทรสารถีว่า บัดนี้พระองค์เป็นคนไม่มีบ้านเรือน พระราชบิดา พระราชมารดาก็ทอดทิ้งพระองค์แล้ว จึงจะขอถือบวชอยู่ในป่าตามลำพัง แล้วให้นายสารถีกลับไปกราบทูลพระราชบิดาและพระราชมารดาให้ทรงทราบขณะนั้นพระอินทร์ก็มีพระบัญชาให้วิสุกรรมเทพบุตรเนรมิตอาสมและบริขารสำหรับผนวดให้พระเตมียกุมาร เมื่อพระเตมีผนวดแล้ว ทรงบำเพ็ญพรหมวิหารธรรม จนบรรลุฌานสมาบัติในวันที่ผนวดนั่นเอง เมื่อพระเจ้ากาสิกราชและพระนางจันทเทวีทรงทราบเรื่อง จึงได้จัดขบวนเสด็จมาเยี่ยมพระกุมาร เมื่อถึงแล้วทุกคนก็ต่างชื่นชมยินดียิ่งนัก พระเตมีได้กล่าวธรรมกถาให้ฟัง ทำให้พระราชบิดาและพระราชมารดาเลื่อมใสขอผนวดเป็นฤาษีด้วย กษัตริย์องค์อื่นๆได้ขอผนวดตามเป็นจำนวนมาก และไม่นานทั้งหมดก็บรรลุฌานสมาบัติ